วิธีการเล่นสไนเปอร์ของผมคือจงซ่อนตัวอย่าให้ศัตรูรู้ตำแหน่ง ถ้าศัตรูรู้ตำแหน่งควรจะรีบหาตำแหน่งใหม่ เว้นระยะห่างจากศัตรูอย่าให้เข้าประชิดตัวได้ เซฟสีช่องช่องและของอื่นๆอีกมากมาย จัดได้ที่จุบโกะถูกจี้ไม่ได้โม ข้อเสียของคนที่วิ่งหาแต่ไม่รู้ตำแหน่งของศัตรู ส่วนมากจุดจบก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย